こんなこといいな、できたらいいな、あんな夢こんな夢いっぱいあるけど、みんなみんなみんな叶えてくれる、不思議なポッケで叶えてくれる。空を自由に飛びたいな。
はい、タケコプター。
あんあんあん、とっても大好きドラえもん。
การพัฒนาแอนิเมชั่น เรื่อง เศรษฐกิจพอเพียง ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีทุ่งหญ้าเขียวขจี มีสายน้ำ มีธรรมชาติ ชาวบ้านที่นี่อยู่กับธรรมชาติและทำการเกษตรเพื่อเลี้ยงชีพ หมู่บ้านแห่งนี้มีกำนันพงษ์เป็นคนดูแลชาวบ้าน แต่เรื่องที่เกิดขึ้นคือว่า
มาเร็วๆพี่น้อง มาซื้อปุ๋ยเคมีราคาดี ยาฆ่าแมลงราคาถูก ไม่มีตรงไม่มีตังก็ไม่เป็นไร กำนันพงคนนี้จัดให้ไม่มีขาดไม่มีเกินจ้า
เฮ้อ พ่อนะพ่อ บ้านเราก็มีอยู่แล้ว ทำไมต้องไปเอารัดเอาเปรียบชาวบ้านด้วยนะ
กำนันพงษ์นอกจากจะเป็นกำนันของหมู่บ้านแล้ว ยังปล่อยเงินกู้นอกระบบ และส่งเสริมให้ชาวบ้านใช้ปุ๋ยเคมีและยาฆ่าแมลงในการทำการเกษตร สำหรับชาวบ้านที่ไม่มีเงิน ต่างก็เอาโฉนดที่ดินมากู้เงินกับกำนันกันทั้งนั้น แต่ลูกไม้ของกำนันพงษ์ก็ดันหล่นได้ไกลจากต้น
กำนัน กำนัน มีปุ๋ยเคมีสองกระสอบไหม ยาฆ่าแมลงด้วยหนึ่งขวดนะกำนัน
อ้าวยายแมน ไปไงมาไงล่ะเนี่ย มีมีมี เอานี่ฉันให้ยายแมนแปดกระสอบเลยนะ ยายแมนก็เอายาไปด้วยอีกโหลหนึ่งเลย ว่าแต่เมื่อไรล่ะยายแมนจะขายที่ให้ฉันสักทีนะเนี่ย
ไม่ดอกกำนัน ฉันจะเอาไว้ให้ลูกฉัน ตอนนี้มันกำลังเรียนมหาลัย
ว้าว ไอโฟน ห้า อยากได้จังเลย ไปขอให้แม่ซื้อให้ดีกว่า แล้วโมลีก็โทรหายายแม้น แม่แม่ ฉันอยากได้ไอโฟน ห้า แม่ซื้อให้ฉันหน่อยสิ
เดี๋ยวก่อน แล้วไอ้ไอโฟนห้ามันเท่าไหร่หรือ
ไม่แพงหรอกแม่ สองหมื่นกว่าบาทเอง แม่หาเงินได้ตั้งเยอะไม่ใช่เหรอ
จ้ะจ้ะลูกรัก เดี๋ยวแม่จะโอนเงินไปให้นะ กำนัน กำนัน ฉันเอาโฉนดที่ดินมากู้เงินกำนันหน่อย
ได้ได้ยายแมน แล้วคิดยังไงมากู้เงินฉันล่ะ ฉันคิดดอกแพงนะยายแมน
ก็อีลูกสาวฉันมันอยากได้ไอโฟนห้า ฉันก็ไม่รู้มันคืออะไร ฉันก็ไม่รู้จะไปหาเงินก้อนมาจากไหน ยังไงรบกวนกำนันด้วยนะ
และแล้วก็เข้าแผนกำนัน พอกำนันได้โฉนดที่ดินมาแล้วก็คิดว่า ยังไงยายแม้นก็ขาดส่ง และจะยึดที่ดินยายแม้นแน่นอน
โมรี แม่โอนเงินให้แล้วนะ ใช้เงินประหยัดประหยัดนะ
จ้ะแม่ แค่นี้นะ ฉันจะออกไปซื้อไอโฟน ห้า ก่อน เมื่อได้สิ่งที่ต้องการ โมรีก็ไม่ติดต่อมาหายายแม้นอีกเลย เพราะมัวแต่เล่นไอโฟน ห้า กับเพื่อนๆ เพราะต้องหาเงินส่งกำนันพงษ์ เดือนชนเดือน ยายแม้นก็ล้มป่วยลงในที่สุด
ยายแมน เป็นไงบ้างล่ะ ยายแมนน่ะ ขาดส่งฉันมาสามงวดแล้วนะ ถ้าขาดครบหกงวดแล้วก็ ฉันขอโฉนดที่ดินยายนะ
ได้จ้ะกำนัน ไว้ฉันหายแล้วฉันจะหาค่างวดให้กำนันนะ กำนันอย่าเพิ่งเอาโฉนดฉันไปนะ
โมรีไม่ได้รู้ความลำบากกายและลำบากใจของยายแม้นเลย ทำให้ยายแม้นตกอยู่ในสภาพอย่างนี้
ยายแม้นยายแม้น ฉันณรงค์ลูกกำนันไงล่ะ จำฉันได้ไหม
อ๋อ ไอ้ลง ฉันจำได้
ณรงค์เป็นคนสมัยใหม่ที่มีแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง เห็นว่ายายแม้นมีที่ดินทำกินมาก ยังไงถ้ายายแม้นทำการเกษตรตามแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง ยายแม้นจะได้ไม่ต้องพึ่งพาคนอื่นๆ และจะสามารถหลุดพ้นจากหนี้สินของพ่อกำนันได้ เลยไปสอนยายแม้นทำเศรษฐกิจพอเพียง แต่ยายแม้นก็เรียนรู้ได้ช้าเพราะอายุก็มาก ณรงค์เลยตกลงกับยายแม้นว่า ตอนปิดเทอมจะให้โมลีไปเรียนเศรษฐกิจพอเพียงกับณรงค์
เราจะอธิบายให้โมลีฟังนะ เกษตรทฤษฎีใหม่ตามแนวพระราชดำริ เป็นทฤษฎีแห่งการใช้ทรัพยากรตามธรรมชาติ และการบริหารงานในการทำการเกษตร ที่ในหลวงทรงพระราชทานแก่ประสบนิกรชาวไทย เพื่อการแก้ไขปัญหาโดยแบ่งออกเป็นสี่ส่วนคือ ส่วนที่หนึ่ง ขุดสระกักเก็บน้ำจำนวน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนที่สอง ปลูกข้าวจำนวน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนที่สาม ปลูกไม้ผล ไม้ยืนต้น และส่วนที่สี่ เป็นพื้นที่ใช้สร้างสิ่งปลูกสร้าง เช่น ที่อยู่อาศัย โรงเรือน โรงเลี้ยงสัตว์ จำนวน สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ประโยชน์ของเกษตรทฤษฎีใหม่เพื่อให้เกษตรกรพออยู่พอกินในระดับประหยัด เลี้ยงตนเองได้ ไม่อดอยาก ตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
พอปิดเทอมโมลีก็มาเรียนกับพี่ณรงค์และได้ใกล้ชิดสนิทสนมกันเป็นอย่างดี
ฉันหายแล้ว จะได้ทำงานได้สักที
จากนั้นณรงค์และโมลีกับยายแม้นช่วยกันปรับปรุงพื้นที่ทำกินตามหลักพอเพียงด้วยความขยันขันแข็ง แล้วชีวิตยายแม้นก็ดีขึ้น ส่งค่างวดกำนันได้จนครบ เพราะไม่ต้องพึ่งพิงปุ๋ยเคมีและยาฆ่าแมลง เพราะด้วยการพึ่งพาตนเองตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงนั่นเอง ที่ทำให้ยายแม้นหลุดพ้นจากหนี้สินได้ และแล้วกำนันก็สำนึกผิด เพราะลูกและชาวบ้านต่างไม่อยากคบหากับกำนัน เลยเห็นเด็กทั้งสองคนว่ารักกัน เลยจะให้ทั้งสองคนแต่งงานกันเมื่อเรียนจบ และจะให้สินสอดแก่ยายแม้นเป็นการไถ่โทษ สุดท้ายกำนันพงก็ให้คำมั่นสัญญากับชาวบ้านว่าจะเป็นกำนันที่ดี และจะทำประโยชน์ให้แก่หมู่บ้านให้ดีอีกด้วย
ใจ หนึ่งใจ จะต้องการอะไร